อ้าวจิ๋ว อาทิตย์สร้อยสุวรรณ วันนี้พ่อให้บุญเด้อ ด้วยอานุภาพพุทธธรรมสงฆ์ <coughs> ด้วยอานุภาพพุทธธรรมสงฆ์ จงบันดาลบุญของข้าที่เคยสร้างมาบารมีที่เคยทำมา ให้แก่จิ๋ว นายอาทิตย์สร้อยสุวรรณ ให้หลายๆเด้อลูกเด้อใส่บ่อยๆ ใส่บุญบ่อยๆดีแน่ เอาเราจะเตือนเรื่องหนึ่งมีคนเขาพูดกันออกโทรทัศน์ทั่วไปทั้งหมด ทุกที่สถานีน้อยใหญ่พูดแบบเดียวกันหมด ว่า ระบบจักรวาล ไม่มีใครควบคุมมันได้ แต่พุทธะบอกไว้ว่า <coughs> คือเขาพูด <coughs> หมายความว่า ภัยพิบัติ ดินน้ำไฟลม เราไม่สามารถที่จะทำให้มันเบาได้ มันเล่นงานผู้คน <coughs> ที่จริงไม่ใช่ หากคนในโลกมีเพียงแค่ศีลห้า ภัยพิบัติทั้งปวงจะสงบหมดเลย เชื่อหรือไม่เชื่อ ไม่สำคัญ แต่เป็นจริงอย่างว่านี้ แต่ต้องมีศีลห้าเป็นอย่างน้อย ถ้ามุมไหนมีศีลห้าเป็นอย่างน้อย มุมนั้นจะปลอดภัย ถ้าบุคคลใดมีศีลห้าบุคคลนั้นจะปลอดภัย สมมุติว่า มันหนัก จนต้องเข้าไปสู่ในระบบภัยพิบัติกับเขาหากตายก็ไปสวรรค์ แต่ในบรรดาผู้ประสบภัยทั่วไปในตอนนี้ ตายแล้วไปนรก ไปนรกเทียบเท่าดังกระขนโค รอดเทียบเท่าดังกระเขาโค ฉะนั้นพวกเราเมื่อเรียนรู้อย่างนี้แล้ว ให้รู้จักหลีกภัยพิบัติด้วยการมีศีลธรรม ไม่ต้องไปหลีกด้วยการสร้างเคหสถานบ้านเรือนสร้างเขื่อนใหญ่สร้างพนังกั้นน้ำหลีกด้วยมีศีลธรรม ถ้าคนไทยมีศีลธรรมทั้งหมด ประเทศไทยจะสูงขึ้นอีกหนึ่งโยชน์ ภัยพิบัติเล่นงานไม่ได้ โอเค เตือนด้วยความจริงเชื่อไม่เชื่อไม่เกี่ยวจริงตามนี้ แล้วก็ มีเทวดาที่เดือดร้อนยักษ์ที่เดือดร้อน คนธรรพ์กุมภัณฑ์และนาคและเปรตที่เดือดร้อน ไม่ชอบที่จะอยู่กับผู้คนที่สร้างความเดือดร้อน <coughs> เราก็บอก ไม่ชอบก็ไปอยู่ทำไม หากนายสั่งก็ไปแจ้งนายเราก็บอกนายสั่งก็ไปแจ้งนายว่าเขาไม่ดีพอที่จะอยู่ได้ ประเทศชาติบ้านเมืองไม่ดีพอที่จะไปควบคุมได้ช่วยเหลือไม่ได้ ก็ถอยไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย ไปช่วยอุปถัมภ์ค้ำจุนผู้ที่สมควรที่จะค้ำจุน คนที่ควรปล่อยก็ปล่อยเขาบ้าง เป็นไปตามกรรมของสัตว์ นี่คือหลักการโดยธรรมชาติ ไม่ว่าเจ้านายที่ไหน ก็ต้องตรวจเช็คให้เป็นแบบนี้ เมื่อช่วยไม่ได้ก็ต้องอุเบกขากันบ้างอ้าวโอเคเอาบุญเด้อจิ๋ว